สวัสดีวันนี้ช่อง Ricky Fox Channel จะมาเสนอวิธีการแสดง การซื้อขาย เหรียญดิจิทัลผ่านแอป Satang Pro อันดับแรกเราก็คลิกเลือก เหรียญที่เราสนใจที่จะซื้อขายนะคะ วันนี้เราก็จะมาแสดง การซื้อขายผ่านเหรียญ ADA แล้วก็เลือก แล้วก็คลิก แล้วกด ซื้อขาย แล้วก็ดูราคาในตลาดนะคะ ว่าเราพอใจซื้อขายที่เท่าไหร่ เราก็ใส่ราคาลงไป นะ แล้วก็ใส่จำนวนเข้าไปว่าเราเอากี่เหรียญ เห็นไหมฮะ มันจะมีราคาบอกตรงสีแดงกับสีเขียวคือราคาที่เขามีคนส่งคำสั่งซื้อขายในตลาด เราดูง่ายๆ ถ้าสมมติ มีคำสั่งซื้อขายก็ดูที่ราคา มันจะมีบอกว่า 34.21 ราคาเสนอซื้อ ราคาเสนอขายที่ 35.60 เราก็ต้องพิมพ์ ไปว่าราคาเราพอใจซื้อที่เท่าไหร่ เราก็พิมพ์ราคาลงไป แต่ถ้าราคามันตรงกันมันก็จะแมทกันนะคะ นี่แป๊บเดียวเราก็ส่งราคาไป ว่าเราพอใจ ขายที่ราคาเท่านี้ ตัวเลขสีแดงคือราคาเสนอขาย ตัวเลขสีเขียวคือราคาเสนอซื้อ แล้วก็สีขาว คือจำนวนเหรียญ เห็นไหมคะ การซื้อขายไม่ใช่เรื่องยากเลยในการเสนอซื้อเสนอขายเหรียญดิจิทัลในแอป Satang Pro วิธีการส่งคำสั่งนี้ก็สามารถใช้ได้กับทุกแอปเลยนะคะ ไปเพื่อนๆลองไปพลิกแพลงดูค่ะ คำสั่งขายที่เราส่งออกไปก็ถูกแมทเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็ขึ้นว่า no order ที่เรานำเสนอก็เป็นการส่งคำสั่งซื้อส่งคำสั่งขายแบบง่ายๆนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยก็ส่งมาในคอมเมนต์ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ